วันนี้เราจะมาเรียนรู้ว่าคอมพิวเตอร์ทำงานอย่างไร มาเริ่มเรียนกันเลยดีกว่าค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่ง รับข้อมูล คอมพิวเตอร์จะรับข้อมูลและคำสั่งผ่านอุปกรณ์นำเข้าข้อมูล คือ คีย์บอร์ด เมาส์ กล้อง สแกนเนอร์ และไมโครโฟน เป็นต้น ขั้นตอนที่สอง ประมวลผลข้อมูล หรือ ซี พี ยู ใช้คำนวณและประมวลผลคำสั่งต่างๆ ตามโปรแกรมที่กำหนด ขั้นตอนที่สาม จัดเก็บข้อมูล คอมพิวเตอร์จะเก็บข้อมูลลงในอุปกรณ์ที่เก็บข้อมูล เพื่อให้สามารถนำมาใช้ใหม่ได้ สามารถแบ่งออกได้สองประเภท คือ หนึ่ง หน่วยความจำหลัก สามารถแบ่งตามลักษณะการเก็บข้อมูลได้ดังนี้ หน่วยความจำแบบลบเลือนได้ คือ หากเกิดไฟดับระหว่างใช้งาน ข้อมูลจะหาย เรียกว่า แรม หน่วยความจำถาวร ถ้าไฟดับข้อมูลจะยังอยู่เหมือนเดิม เรียกว่า รอม สอง หน่วยความจำสำรอง คือหน่วยความจำที่ช่วยให้คอมพิวเตอร์สามารถเก็บข้อมูลได้มากขึ้น ได้แก่ ฮาร์ดดิสก์ แผ่นซีดี และแฟลชไดรฟ์ ขั้นตอนที่สี่ แสดงผลข้อมูล เมื่อประมวลผลแล้ว คอมพิวเตอร์จะแสดงผลผ่านอุปกรณ์ที่ทำหน้าที่แสดงข้อมูล เช่น รูปภาพกราฟิก จะแสดงผลออกทางจอภาพ งานเอกสารจะแสดงผลทางเครื่องพิมพ์ หรือหากเป็นในรูปแบบของเสียง จะแสดงผลออกทางลำโพง เป็นต้น เป็นไงบ้างคะนักเรียน หลังจากที่นักเรียนได้รับความรู้เกี่ยวกับการทำงานของคอมพิวเตอร์ไปแล้ว ถ้ายังไม่เข้าใจ ครูมีเหตุการณ์สมมุติที่จะเปรียบเทียบระหว่างเหตุการณ์นี้กับการทำงานของคอมพิวเตอร์ เพื่อให้นักเรียนได้เข้าใจการทำงานของคอมพิวเตอร์ได้มากขึ้น เชิญชมเลยค่ะ การทำงานของคอมพิวเตอร์ ถ้าเปรียบเทียบกับเหตุการณ์สนทนาของบุคคลสองคน การที่บุคคลที่หนึ่งพูดและบุคคลที่สองฟังผ่านอวัยวะหู การฟังจึงเปรียบเสมือนขั้นตอนที่หนึ่ง รับข้อมูล เมื่อได้ฟังเรื่องจากบุคคลที่หนึ่งแล้ว สมองจะเกิดการคิดตาม จึงเปรียบเสมือนขั้นตอนที่สอง ประมวลผลข้อมูล ซึ่งสมองของมนุษย์จะเปรียบเสมือน ซี พี ยู ของคอมพิวเตอร์ และเกิดการจดจำเรื่องราวที่มองเห็นและได้ฟัง เพื่อเป็นข้อมูลในการตัดสินใจ เปรียบเสมือนขั้นตอนที่สาม จัดเก็บข้อมูล จากนั้นจะมีการสนทนาโต้ตอบผ่านอวัยวะปาก จึงเปรียบเสมือนขั้นตอนที่สี่ แสดงผลข้อมูล เป็นไงบ้างคะนักเรียน หลังจากที่นักเรียนได้ดูเหตุการณ์เพื่อเปรียบเทียบการทำงานของคอมพิวเตอร์ไปแล้ว เรามาสรุปกันสิคะว่า คอมพิวเตอร์ทำงานอย่างไร คอมพิวเตอร์ทำงาน สี่ ขั้นตอน ขั้นตอนที่หนึ่ง รับข้อมูล ขั้นตอนที่สอง ประมวลผลข้อมูล ขั้นตอนที่สาม จัดเก็บข้อมูล และขั้นตอนที่สี่ แสดงผลข้อมูล นักเรียนเข้าใจแล้วใช่ไหมคะ ตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ เอาละค่ะ หลังจากที่เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ว่าเขาทำงานอย่างไรไปแล้วนะคะ จากนั้นเริ่มทำแบบทดสอบหลังเรียนได้เลยค่ะ